อ่าครับต่อไปเป็น ท่าจอดรถ ค้างอยู่ทางลาดชันนะครับหรือว่ากลางเนินอ่าทำยังไงอย่าให้รถไหลกลับหลัง อันดับแรกนะครับอ่าเราจอดนิ่งปั๊บอ่าเข้าเกียร์หนึ่งตั้งไว้อ่าเราจะเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ ทีนี้การปล่อยคลัตช์นะครับถ้าเราปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์ช้าๆรถมันก็ไหลกลับหลังฉะนั้นเบรกเราอย่าเพิ่งปล่อย เบรกอย่าปล่อยก่อนนะอ่า ทีนี้เราปล่อยคลัตช์ออกมา ให้รู้สึก ว่าอ่าให้รู้สึกว่า รถมันกระตุกขึ้น หรือว่าเสียงมันเปลี่ยนอ่าลองดู อ้าวปล่อยเบรกให้หมดเลยอ่าหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนเยอะๆมาละเออเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าการจอดรถค้างอยู่กลางเนินใหญ่รถไหลกลับหลังนะครับ อ่าไปเวียนมาใหม่นะครับดูนะครับ อ่า สำหรับพื้นที่ของเราก็ กว้างพอสมควรนะครับในการฝึกหัดขับนะครับสำหรับ พระเอิญสอนขับรถยนต์ โดยครูสิทธิ์สอนขับรถนะครับอ่า อ่าครับก็มาต่อนะครับ ไหลขึ้นมานะครับ ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาไหลขึ้นมานะครับ โอเค อ้าวทำต่อเลยครับทำยังไง อย่าลืมเกียร์นะครับอ่า ฟังเสียงเครื่อง ปล่อยอ่าถ้าแบบนี้ดับไม่ได้นะครับ เอาใหม่ เราต้องปล่อยเบรกถ้าปล่อยคลัตช์แบบนั้นเราต้องปล่อยเบรกนะ ปล่อยคลัตช์ออกมาเพิ่มนิดนึง ปล่อยอีกนิดก่อนคลัตช์ปล่อยอีกนิดก่อนพอปล่อยเบรกเลยหมุนเลยอ่าโอเค คือถ้าเราไปปล่อยคลัตช์อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องปล่อยเบรกด้วยอ่าอย่าลืมนะครับอ่า ครับมาดูใหม่นะครับอ่าเห็นไหม เราก็จะได้รู้ว่าเออมันดับยังไงนะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยเบรกก็ไม่ได้นะครับ จอดปั๊บโอเค อ้าวทำยังไง อ่าเปลี่ยนเกียร์ด้วย ปล่อยคลัตช์ให้รู้สึกว่ารถมันกระตุกขึ้น ปล่อยเบรกได้เลยโอเคเริ่มดีขึ้นนะครับ อ่าเห็นไหม เราก็พยายามทำให้รู้ว่าดับก็คือดับนะครับ นะไม่เอาที่ว่า ครับ ก็มาดูในรอบที่สี่นะครับอ่ารอบที่สี่น้องก็จะดับหรือไม่ดับนะครับอ่า ดูนะครับ พยายามไม่กลางเนินนิดนึง โอเคเปลี่ยนเกียร์แล้วยัง ขึ้นเกียร์ด้วยเปลี่ยนเกียร์ด้วย อ่าทำยังไง อ่าโอเคได้อยู่รอบที่สี่ไม่ดับนะครับขออีกรอบนะครับ เวียนไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่วิธีการจอดรถค้างกลางเนิน กลางค้างอยู่ทางลาดชันอย่าให้รถไหลกลับหลังนะครับอ่าดูดีๆนะครับ อ่าเวียนไปนะครับ โน่นกำลังมาแล้วนะกำลังมานะครับ อ่าโอเคนะครับ มาดูในรอบที่ห้านะครับ อ่ารอบที่ห้าดูว่าน้องก็จะทำได้ไหมน้อง อิ๋วนะครับ ขึ้นมาอีกนิดนึงโอเค วับ อ้าวลองดู รอบที่ห้าเปลี่ยนเกียร์เรียบร้อยนะครับ ปล่อยเบรกเลย โอเค ถือว่าปล่อยเบรก ช้าไปนิดนึง โอเคนะครับอ่านี่คือ การจอดรถค้างทางลาดชันอย่าให้รถไหลกลับหลังนะครับอ่าโอเคน้องก็ถือว่าผ่านนะครับ อ่า ซ้อมทั้งหมดไปห้าครั้งวันนี้ อ่าเราก็ดับไปหนึ่งครั้ง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอย่าลืมนะครับ อ่าฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องของ พระเงินสอนขับรถยนต์โดยครูสิทธิ์นะครับ อ่าให้ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ